Welcome to English class for grade 5 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูแดงนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่อง conjunctions เรายังคงอยู่ใน Unit 1 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เด็กๆเตรียมเอกสารประกอบการเรียนค่ะ English Exercise Grade 5 พร้อมกันหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ Conjunctions Conjunctions คำสันธาน คือคำที่ใช้เชื่อมระหว่างประโยคสองประโยค ที่มีความสัมพันธ์กัน เพื่อความเข้าใจและความกระชับของการเขียน เช่น การเชื่อมด้วย and นะคะ ดูตัวอย่างประโยคค่ะ I eat a hot dog. You eat a hot dog. ได้ประโยคใหม่นะคะ You and I eat hot dog. เด็กๆจะเห็นได้นะคะว่าประโยคจะสั้นและกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะเราใช้ and เป็นตัวเชื่อมนะคะ ง่ายมากใช่ไหมคะ เราไปเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ การเลือกใช้คำสันธานตามลักษณะความสัมพันธ์ของประโยคมีดังนี้ค่ะ 1. Conflict แสดงความขัดแย้งค่ะ คำแรกเลยนะคะ but มีความหมายว่าแต่ ตำแหน่งในการใช้นะคะ วางไว้ตรงกลางคั่นระหว่างสองประโยค มาดูตัวอย่าง but นะคะ I like cats, but John likes dogs. ฉันชอบแมว แต่จอห์นชอบสุนัข เด็กๆมาดูอีกคำหนึ่งนะคะที่แสดงความขัดแย้งค่ะ although แม้ว่า ตำแหน่งในการวางนะคะ วางไว้ตรงกลางคั่นระหว่างสองประโยค แต่ไม่ใส่คอมมานะคะ และวางไว้หน้าสุด ใส่คอมมาคั่นระหว่างสองประโยคค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Although it was cold, I went swimming. หรืออีกประโยคนึงนะคะ I went swimming although it was cold. แม้ว่ามันจะหนาว ฉันก็ไปว่ายน้ำ อีกคำหนึ่งนะคะ however มีความหมายว่าแต่อย่างไรก็ตาม ตำแหน่งในการวางนะคะ วางหน้าสุดใส่คอมมาก่อนประโยคที่ตามมา และวางไว้ตรงกลางคั่นระหว่างสองประโยค ใส่คอมมาหลังคำว่า however ค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างประโยค however กันนะคะ He wants to go to the park. However, he goes to see a movie with us. เขาอยากไปสวนสาธารณะ แต่อย่างไรก็ตาม เขาไปดูภาพยนตร์กับเรา มีข้อควรจำนะคะ เด็กๆมาสังเกตดูกันนะคะว่า หลักการใช้ however ใช้ต่างจากคำสันธานอื่นๆค่ะ เพราะไม่ได้เชื่อมให้เป็นประโยคเดียวกัน เพียงเป็นคำชี้นำว่าประโยคหลังที่ตามคำว่า however ขัดแย้งกับสิ่งที่นำมาก่อนหน้านั้น การวาง however ไว้กลางประโยค ดูแล้วค่อนข้างซับซ้อนนะคะ ดังนั้นจะไม่กล่าวหรือใช้ในบทนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มเรียนรู้ conjunction ประเภทที่ 2 ค่ะ reason การแสดงเหตุและก็ผลนะคะ so มีความหมายว่าดังนั้น ตำแหน่งในการใช้นะคะ 1. ประโยคบอกเหตุ so ประโยคบอกผล และวางไว้ตรงกลางคั่นระหว่างสองประโยคค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างการใช้คำว่า so กันนะคะ It was very hot, so I opened the window. มันร้อนมาก ดังนั้นฉันเปิดหน้าต่าง การแสดงเหตุผลอีกคำหนึ่งนะคะ because เพราะ ตำแหน่งในการวางนะคะ แบบแรกค่ะ ประโยคบอกผล because ประโยคบอกเหตุ แบบที่สองนะคะ วางไว้ตรงกลางคั่นระหว่างสองประโยค แบบที่ 3 ขึ้นต้นประโยคในกรณีที่ตอบคำถาม why และขึ้นต้นประโยคในกรณีที่ต้องการเน้นเหตุ แต่ไม่นิยมใช้ค่ะ เด็กๆ มาดูตัวอย่างการแต่งประโยค because กันนะคะ I opened the window because it was very hot. ฉันเปิดหน้าต่าง เพราะมันร้อนมาก ต่อไปนะคะ conjunction ประเภทที่ 3 ค่ะ addition choice แสดงการเพิ่มหรือการเลือกค่ะ and มีความหมายว่าและ ตำแหน่งในการใช้นะคะ 1. ประโยค เชื่อมด้วย and และประโยค 2. วางไว้ตรงกลางคั่นระหว่างสองประโยค 3. หรือการเชื่อมสิ่งที่เหมือนกัน สามารถเชื่อมได้มากกว่า 2 สิ่งนะคะ หรือ 2 คำ แต่มากกว่า 2 ระหว่างสิ่งที่เชื่อม ต้องมีคอมมาคั่นจนคำสุดท้าย จึงใช้คำสันธานคั่น เช่น dogs, cats and birds. เด็กๆ มาดูตัวอย่างการใช้ conjunction คำว่า and กันนะคะ and นี่เป็นการเชื่อมประโยคนะคะ Nan reads some books and Jim watches TV. แนนอ่านหนังสือและจิมดูทีวี เด็กๆ มาดูอีกตัวอย่างนะคะสำหรับการใช้ conjunction and นี่เป็นตัวอย่างประโยคการเชื่อมสิ่งที่เหมือนกันค่ะ I went to Japan and Korea. ฉันไปญี่ปุ่นและเกาหลี ต่อไปนะคะคำว่า or มีความหมายว่า หรือ ตำแหน่งในการวางค่ะ แบบแรกเลยนะคะ ประโยคเชื่อมด้วย or และประโยค แบบที่2ค่ะ วางไว้ตรงกลาง คั่นระหว่าง2ประโยคค่ะ เด็กๆ มาดูตัวอย่างการใช้นะคะ การใช้คำว่า or ค่ะ เป็นการเชื่อมประโยค I can cook dinner or we can order pizza. ฉันสามารถทำอาหารเย็น หรือพวกเราสามารถสั่งพิซซ่าก็ได้ ต่อไปนะคะเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่อง conjunction ประเภทที่ 4 ค่ะ objective แสดงจุดประสงค์ คำว่า to มีความหมายว่าเพื่อ ตำแหน่งในการวางนะคะ แบบแรก ประโยค มี conjunction to และตามด้วยประโยค แบบที่ 2 ค่ะ วางไว้ตรงกลาง คั่นระหว่าง 2 ประโยค และแบบสุดท้ายนะคะ ขึ้นต้นประโยคในกรณีที่ต้องการเน้น ใส่คอมมาคั่น แต่ไม่นิยมค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูตัวอย่างการใช้ประโยค to กันนะคะ We study hard to pass the test. พวกเราเรียนหนักเพื่อให้สอบผ่าน อีกตัวอย่างสำหรับการใช้ to เชื่อมประโยคนะคะ To win the tournament, he practices playing tennis every day. เพื่อชนะการแข่งขัน เขาฝึกตีเทนนิสทุกวันค่ะ Conjunction ประเภทที่ 5 ค่ะ แสดงรายละเอียดของเวลา When มีความหมายว่าเมื่อ ตำแหน่งในการวางนะคะ แบบแรกค่ะ ประโยค when และตามด้วยประโยค แบบที่ 2 ค่ะ ขึ้นต้นด้วย when ประโยค คอมมา และประโยคค่ะ เด็กๆ มาดูตัวอย่างประโยคการใช้ when นะคะ When the rain stops, we'll go out. เมื่อฝนหยุดเราจะออกไปข้างนอก เรายังคงอยู่ในเรื่องของการแสดงรายละเอียดของเวลานะคะ While ขณะที่ ตำแหน่งในการวางค่ะ แบบแรก ประโยค while ประโยค แบบที่2ค่ะ ขึ้นต้นด้วย while ประโยค คอมมา และตามด้วยประโยคค่ะ ตัวอย่างประโยคการใช้ while He missed his family while he was in Japan. เขาคิดถึงครอบครัวขณะที่เขาอยู่ญี่ปุ่น Conjunction อีกคำหนึ่งนะคะ ในการแสดงรายละเอียดของเวลาค่ะ After หลังจาก ตำแหน่งในการวางนะคะ ประโยค เชื่อมด้วย after และตามด้วยประโยค แบบที่ 2 ค่ะ ขึ้นต้นด้วย after ประโยค comma ประโยค มาดูตัวอย่างการใช้ after ค่ะ I come soon after I finish my work. ฉันจะไปหลังฉันทำงานเสร็จ Conjunction ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับการแสดงรายละเอียดของเวลาค่ะ Before หมายความว่าก่อน หลักในการวางนะคะตำแหน่ง ประโยค before ประโยค หรือขึ้นต้นด้วย before ประโยค comma ประโยคค่ะ มาดูตัวอย่างการใช้ before นะคะ Before you make your payment, you should contact the bank. ก่อนจ่ายเงิน คุณควรโทรไปที่ธนาคาร เด็กๆ มาดูข้อควรจำเพิ่มเติมกันนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ 1. โดยส่วนใหญ่กาลหรือ tense ของประโยคที่ใช้คำสันธาน and or but จะเป็นกาลเดียวกันเสมอ 2. ค่ะ ภาษาอังกฤษแบบอเมริกา ตำแหน่งของคำสันธานเหล่านี้มักจะอยู่ตรงกลาง คั่นระหว่างสองประโยคหรือท้ายประโยค ไม่สามารถขึ้นต้นประโยคได้นะคะ มาดูตัวอย่างที่ไม่ใช้นะคะ But John likes dogs. แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ แต่แบบภาษาอังกฤษแบบอังกฤษคำสันธานเหล่านี้สามารถขึ้นต้นประโยคได้เมื่อต้องการเน้นจริงๆค่ะ ต่อไปเด็กๆ มาดูตัวอย่างโครงสร้างนะคะ หรือประโยคของการเชื่อมประโยคด้วยคำสันธานต่างๆ ค่ะ Although ค่ะ Although I don't drink milk, I do pour milk in my coffee. แม้ว่าฉันจะไม่ดื่มนม ฉันก็เทนมใส่ในกาแฟของฉัน ตัวอย่าง However, Tim has money. However, he's not all that happy. ทิมมีเงิน แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่มีความสุข ตัวอย่าง conjunction so นะคะ I didn't study hard, so I failed the test. ฉันไม่ตั้งใจเรียน ดังนั้นฉันจึงสอบตก ตัวอย่าง because ค่ะ They often go to the cinema because they like movies. พวกเขาไปโรงภาพยนตร์บ่อย เพราะว่าพวกเขาชอบดูหนัง ตัวอย่างประโยคการใช้ and นะคะ My mother likes strawberry and cherries. แม่ของฉันชอบสตรอเบอรี่และเชอร์รี่ ตัวอย่างประโยค or ค่ะ Which do you like better, chicken or fish? คุณชอบอะไรมากกว่ากัน ไก่หรือปลา ตัวอย่างประโยค to ค่ะ She opened the umbrella to protect the heat of the sun. เธอกางร่มเพื่อป้องกันความร้อนจากแสงแดด ตัวอย่างประโยค conjunction when นะคะ I loved ice cream when I was a kid. ฉันชื่นชอบไอศกรีมเมื่อฉันยังเป็นเด็ก ตัวอย่างประโยคคำสันธาน while She cut herself while she was cooking. เธอทำมีดบาดตัวเองขณะที่เธอกำลังทำอาหาร ตัวอย่างคำสันธาน after A boy cried after he fell down. เด็กชายคนหนึ่งร้องไห้หลังจากที่เขาหกล้ม ตัวอย่างคำสันธานค่ะ before Before I go to bed, I always drink a glass of milk. ก่อนฉันเข้านอน ฉันดื่มนมหนึ่งแก้วเป็นประจำ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้กันมาแล้วนะคะ เด็กๆลองทำแบบฝึกเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ Fill in the blank with the given conjunctions. However, although, to, when, while, after, before. 1. She is a great creative writer. She has trouble writing academic papers. คำตอบค่ะ Although she is a great creative writer, she has trouble writing academic papers. 2. I will be there. I might be late. ดูคำตอบค่ะ I will be there. However, I might be late. 3. I always practice my English. Speak English fluently. ดูคำตอบกันนะคะ I always practice my English to speak English fluently. 4. We had left the beach. The rain started. ดูคำตอบกันนะคะ We had left the beach before the rain started. 5. Come and see me, you need some help. ดูคำตอบกันค่ะ Come and see me when you need some help. 6. He will go home. He finishes his work. ดูคำตอบกันนะคะ He will go home after he finishes his work. 7. I was taking a bath. The telephone rang. ดูคำตอบกันค่ะ While I was taking a bath, the telephone rang. 8. Bob loved singing. No one wanted to listen to him sing. มาดูคำตอบกันค่ะ Bob loved singing. However, no one wanted to listen to him sing. 9. Some apples are red, others are green. ดูคำตอบกันนะคะ Some apples are red, while others are green. 10. My daughter finished homework. I arrive home. ดูคำตอบกันค่ะ My daughter finished homework before I arrive home. เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่อง conjunction และทำแบบฝึกทบทวนการเรียนรู้แล้ว ครูแดงหวังว่าเด็กๆจะเข้าใจและมีความสุขกับการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ครูแดงขอฝากการบ้านค่ะ ใน English Exercise Grade 5 Book 1 ค่ะ Exercise ที่ 1 ถึง Exercise ที่ 4 แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ